โอ้
แล้วก็ กระตุกไปแล้วหนึ่ง
เออ
อุ๊ย
เออ
อื้อหือคาซิงไม่ smooth เลยอะ
จริงขยะแบบ
อุ๊
กระตุก
จริงก็ซิงแบบกระตุก
ถ้าเจน
予約したのに忘れたの。
ช่างมันแล้วกันไม่มีซับมาทำไมไม่มีซับ
เพราะว่าไม่ได้เปิดอะ
そうよ。
ฉันรู้แต่ฉันต้องทำเรื่องเวลาอะไรนะ อ้าวผมซับไปเร็วมาก
มีปุ่ม skip ไหม ปุ่ม skip ไหม
ずるいそればっか。
คือพี่ฟังภาษาญี่ปุ่นบ่นกันนะเจน
ฟังเหมือนกัน
簡単なのね。
ภาษาเยอรมันน่าจะ เข้าหูนี่นะ
秘密にしよう。
นี่นี่ไง
อย่าบอกลูกเลยเป็นเพื่อนกันต่อไปอ่าใช่อ่าฮะ
พี่เห็นซับอ่ะ
ผมก็รักคุณคุณเมย์อ่าฮะ ชนเลย จงดับตุ๊กตา อุ้ยเลือกตัวละคร เลือกขวาเลย เอ้ยโอเค enter
เมาส์ก็ใช้ได้
กำลังโหลด อย่างสิ่งแรกที่เห็นก็คือทิ้งขยะแล้วก็ตก
กระตุกกระตุกทิ้งขยะแล้วก็กระตุก เจมเมื่อกี้พี่ยกแก้มมันกระตุกเลย
อืม
ね
Take elephant. All right. Uh, Ro.
อะไรนะ
Sometimes that means that uh, we have to do stuff that isn't always very fun.
What we're trying to say, darling, is that, well, Mum and Dad,
กระตุก
we've decided to go our separate ways.
เอฟ พี เอส
เพลงบิวแล้ว
Can I go and play in my room?
เสียงอะไรเข้าไมค์มาว่าแล้ว
มันคือเสียงอะไร
ไม่รู้ว่าแบบปี๊ดปี๊ดอะปี๊ด
What the โอเคลื่นละ ปรับนิดหน่อยเขามีให้ปรับก็ต้องปรับอ่ะ ของ GeForce Experience หูภาพคมชัดมาก ใส่ฟิลเตอร์คมชัด
<laughs> เสียงอะไรอ่ะ
ไม่แหลกด้วยเกม เสียงอะไรอ่ะ
<laughs> เสียงว่าเก้าไวยพาดอะ
ปืนเสียงอะไร
<laughs> แบบเหมือนอะไรเข้าสักอย่าง <laughs> ไปตอนนี้เบาละ
Doctor Hakim, you have to help me now. They have to stay together.
ใช่เหรอ
พ่อแม่ต้องอยู่ด้วยกัน อืมอันนี้เดี๋ยวมาใส่เสียงทีหลังดีกว่า
Look, it says here, love is work, see?
มันเขียน ว่ารักคืองานเห็นไหมล่ะ
You have to work on it. You can't just give up.
โอเคหายละเสียงแล้ว
Mom, Dad, I wish you could be friends again.
โอ้ ถือว่าได้ยินเสียงตัวเองวะ
<laughs> เออ
น้ำตา ของเด็กน้อยผู้น่าสงสาร
โห อี เอ ทำสวย จริง
เฉพาะเกมนี้นะ
เอ้ย
กับ Dead Space Remake อ่ะ
เอ้ยกำลังโหลด เอ้ย ตื่นขึ้นแล้ว ลุกขึ้น
ไม่มีปุ่ม skip เลย
Ah! Oh! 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 What is this? What, what is this? Oh, help! Hello! Help!
Cody, I'm trying to sleep. Shut up.
May? May, is that you?
Ah! Oh, Cody! Why do you look like a blob of clay?
ชุด ไม่ดี มาก
Why do you look like a wooden doll?
แล้วคุณทำไมหน้าตาเหมือนตุ๊กตาล่ะ
Oh. Oh, no. Look at that.
What have you done?
What?
คุณทำอะไรลงไป
What? Why do you always blame me?
อืม
Huh?
โอ้ซับไปเร็วมาก
Why do you always
ใช่ทำไมเธอถึงโทษกันตลอดเวลา
Oh!
ใช่แล้วล่ะ โอ้โห
I'm Doctor Hakim,
ฉันด็อกเตอร์ฮาคิม
worldwide bestseller and an expert on love. Your daughter purchased me. She was lucky. I was the last copy because I was selling the best.
เนี่ยพี่บอกไปแล้วเป็น
ซับไปเร็วมาก
Millions of couples.
ใช่เป็นเล่มสุดท้าย
Now I will help you two to get together again.
This is definitely a nightmare. I need to wake up.
ฉันต้องตื่นให้ได้
No! No! Oh, oh, May! May!
Oh! Oh, you're back!
Oh my God! You can't wake up here!
Exactly. Huh. Okay, uh, Mister Um, Book.
ใช่เลย
<laughs> So, uh, how do you wake up?
อืม เราจะตื่นด้วยกันได้ไง
May,
ก็ดีไม่
you're here to fix your relationship.
พวกเธออยู่ที่นี่เพื่อมาแก้ไขความ สัมพันธ์
Just fixed it.
Yeah, yeah. We're, uh,
ถูกเรากำลังจะหย่ากัน
our <laughs>
ใช่
No!
อ่ะ
ไม่
I will help you fix your relationship.
ฉันจะช่วยพวกเธอแก้ไขความสัมพันธ์
Chapter one!
บทที่หนึ่ง
Fix your relationship.
แก้ไขความสัมพันธ์ของคุณ
Plus,
อีกอย่างฉันสัญญากับลูกสาวของเธอไว้ว่าจะแก้ไขชีวิตแต่งงานของ
I promised my daughter to fix your marriage. <laughs> See, love is like a mountain.
เธอ เห็นไหมรักก็เหมือนภูเขาและเธอสองคนนั้นก็เหมือน
May,
ดูนั่นสิเมย์
กับแม่น้
Rose.
เมย์นั่นไงโรส
ำกับแม่
Come on, let's get to her.
ท่ามกลางทุ่งมา
She must know what's going on.
เธอสองคน
Butterflies
ได้ผีเสื้อโบยบิน
in the mountains.
ในเขาเหมือนนกคู่รัก
You know what I'm saying?
เข้าใจที่จะพูดไหม
Hello?
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมุมกล้อง
How do we get up to her?
ไอเจนเราจะต้องแบ่ง มุมกล้องกัน
The stairs over there.
But we can't reach them. We're tiny.
Well, let's find a way.
ปึ๊บ
เนี่ยเออเหรอเนี่ย
อืม
อืมทำอย่างนี้ได้เลยเจ็บตลก
โอ้
โอ้ยแหลกเลยเพื่อนเกิดแล้วแหลกเลยมาขอไม่
What is that?
Just ignore the glowing eye. None of this makes sense anyway. Cody, come help me pull this down!
ปีจะนั่นแหละ
ฮึบ
Oh, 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 whoa, May, May, uh, they're alive. <laughs> What is going on here?
I have no clue. But whatever's going on, we can't lower that staircase without those fuses.
But those fuses? <laughs> They just, they just ran away. I mean, um, did you see them on their little fuse legs?
Oh, worry about that later. Let's just bring them back.
เอ้ย
May? May, my body feels weird.
Because you're made of clay.
ติดตั้งโอเค ข้างบนข้างบน
Keep your eyes on the fuses.
Okay. Don't you feel weird? I mean, made of wood?
Bit stiff,
Same here.
but it's getting better the more I move.
Hope so.
Oh, Cody, would you please focus?
All right, all right. Let's get those fuses.
Hey.
โอ้ยอู้หูดีจ้า
เฮ้ยอย่าหนีนะ กลับมา ช่วยดึงหน่อย
Sound of that.
Me neither.
โอเค อย่าหนี
เฮ้ยเราไปกันแล้วเนี่ย control ค้าง
Cody, watch your head!
เอ้ยเห็นตูดเจนเห็นตูดเจน
Out! Back!
เอ่อกด Cap เพื่อปิด กด Caps Lock อ๋อวิ่งกด Caps Lock ต้องวิ่งเหรอ
เฮ้ย อืมอืม <laughs> เขาตายเลย
หาเรื่องฆ่าตัวตายชัดๆเลย
Brain feels fried.
Can you please coordinate with me, Cody?
อืม
All right, all right. Uh, hey, let's do this together.
Okay, okay.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โว้โว้โว้
เดด ตายแล้ว
เออเอ้ยเอ้ย
ไม่นะเมย์ เออเออดัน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  กลับมานี่นะ
Whoa! I think this powers up the saw.
Yeah, let's check it out.
เอ้ย อืม ครับ
โอ้
ครับ กระโดด อ่า เฮ้ย จับได้แล้ว
ไปเลย
Hey, May, did you see my flip? Let's do it again.
Oh, we're not here to do flips.
Oh, no, you're right. This is serious.
อืม
We're hunting fuses with legs.
All right, this is the last one. Let's put it in.
สามสองหนึ่งเออ
Oh, perfect.
โอ้เยี่ยม เดี๋ยวก็ใส่เสียง
What just, what just happened?
Oh, those
นี่เรามาเร็วเหมือนกันได้ในเจนรู้ป่ะ
อืม
Rose!
Rose, darling!
Oh! Not you again.
Oh, move out of the way, you stupid book!
Yeah, get out of the way. I need to go and talk to my daughter. Your daughter? Oh, you talk like you own her. Ask yourself. Really own the people you love? You just let us through. Come on. I will. But first, there's someone I want you to meet. Cha-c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 ha. Ta-da! Oh, what the hell is that?
Why do I recognize your voice?
Me? Oh, what? No. <laughs> we, uh, we've never met. Sorry.
Looks a bit like a vacuum cleaner.
Oh, yeah. Because it is your vacuum cleaner! Yo, vacuum! ¿Qué pasa? You know who this guy is?
สบายดี บอ
Let me tell you, this is Cody. You know, the guy who suck up all kinds of crap in your stomach. Oh, <laughs> no, that's, uh...
That's you! You ruined my bowels with all that crap!
Crap? What? I was just sucking up dust. That was it. Just... Oh, that's disgusting.
Get there!
Oh, oh, look, there it is.
You call that dust?
Well, I mean, <laughs> you know, some of it, it's...
So that's why it broke down.
Uh,
It was your fault.
oh.
And you promised him you'd fix me!
Thank you. Mm-hmm.
Instead, you put me away for life in here!
Yep.
เนื้อเริ่มปั่นดีแฮะ
บอสนะเจน ก็อย่างนี้ว่า
บอสอะเหรอ
ยัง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 พูดถึงพูดถึง
โอ้ย
เดี๋ยวเราต้องไปสู้กับบอสจะดี
โอ้ยแหลก
แหลกเหมือนกัน เครื่องพี่รันแค่สามสิบเอเองจี๊ด
Oh.
อ่ะ
You wanna get back to Rose?
เพื่ออะไรเล่นได้เล่นได้
Yes.
You wanna talk to your daughter?
Yes.
Yes. Then you need to climb the vacuum together. Oh, come on.
Why are you doing this to us?
Because you two must learn collaboration.
That's not our strong point.
Aha! You know, collaboration is the key to a successful relationship. Huh? Collaboration.
หนังสือเยี่ยที่ปั่นชิบหาย
Understand? Now, see you later. Hasta la vista. Good luck. All right, bye-bye now.
Oh.
Crazy book.
หนังสือ บ้า
This would never have happened if you hadn't broken it.
Oh, yeah? Well, this would never have happened if you had fixed it like you promised.
Well, I didn't know we'd end up
เอ้ยป้าป้าบอกทีว่าตอนนี้มันสามารถหยุดเดินใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้าวมาก่อน
vacuum cleaners alive.
Maybe we're stuck here forever.
Forever? No way. We're getting a divorce.
Yeah, I know we're getting a divorce, but we can't do that unless we get back into our real bodies.
Okay. Let's climb that damn vacuum cleaner.
Fucking Diver มา
I, I wonder where that annoying book even came from.
He said Rose bought it.
Well, he doesn't sound like a book she would buy.
Mm, like a pretentious self-help book you'd buy.
You know, self-help books are very important to some people, okay?
Forget about the book. Let's get to Rose.
มาพร้อมยัง
เจนทำอะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้ย เออ เว้ย
No, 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 no! Oh, I'm okay.
เจนต้องไปยกไอ้นั่นขึ้นน่ะ
โอเค
May, jump inside the hose.
เฮ้ย ยกแล้วยกแล้ว
Try not to drop me.
โอเคแล้วไงต่อ <laughs> โอ้ ขึ้นมาแล้ว ว้าว ไปกัน ปึ๊บ ว้า <laughs> ปึ๊บ ว้าว เหยียบ เรียบร้อย
All right.
เอ้ยเปลี่ยนเป็นการดูดแทนเหรอ ว้าว เอ้ยเดี๋ยวคุมให้โอเคมาพักขึ้นมา
อืม
What is that?
เย้
มัวแต่ดูเจน
That was kind of fun, actually.
เฮ้ย <laughs> ไม่แกล้งเลย
Don't let go.
เข้ามาสิ แกล้งเลย
ปึ๊บ
แกล้งเลย โอเคพี่รู้ละ อ่ะ เดี๋ยวพี่กดเลเจนต่อ
มา กดเลยกดสวิตช์
ไม่ได้มันต้องมีคนเชื่อมเจนต้องมาเชื่อมอันนี้ก่อน
อ๋อ
เจเชื่อมนี้ใช่ป่ะแล้วพอผ่านเจนปุ๊บเดี๋ยวพี่มาเชื่อมตรงนี้เจนก็มาเชื่อมตรงนี้
ได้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 เชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว
สามสองหนึ่ง ไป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 
โอ้ยช็อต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 
เร็วเร็วเร็วเจนวิ่ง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 
<laughs>
Totally worth
ไปเลย เออ เฮ้ยเอ๊บฮึบเล็งดีๆเข้าไป โอ้ย นินจามาสเตอร์
This looks dangerous.
Just time your jump.
เอ๊ะ
โอ้
Just time your jump.
ไม่
โอ้จะเริ่มเล็กลงถ้าเกิดเจนอยู่ไกลเกินหน้าจอเจนอะ
All right, give it a whirl.
ฮึบ โอเค ทางเปิดแล้ว
Made it over.
Yeah, let's keep moving. We're getting closer to the top.
เฮ้ย
อย่านะเจสอย่า ไม่ต้องกด control เจสเดี๋ยวพี่สับเองเจสไปเลย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งสามสองหนึ่งไป
สามสองโอเค
สามสองหนึ่งไป เออ
ก็เป็นงานก็เป็นงานมาวาด ไป สามสองหนึ่งไป โอเคสามสองหนึ่งไป โอเค
นี่
โคตรเป็นงาน
Junk.
ดูขยะพวกนี้สิ
อืม
นี่เรามาอยู่ในเครื่องยนต์ไอ้เครื่องข้างในเหรอ
ใช่ อย่าบอกนะ
อืม ไปไหนต่อ ข้างบน
ตรง
ฮึบ โอ้ยนี่ถึงกันนอกแล้ว เฮ้ยหวัดดีเพื่อนตัวน้อย เฮ้ย เพราะว่าอาจจะต้องช่วยกันนะเอาพาดทับก่อน
สาม เอ้า ไอ้พี่หลบทัน อ่ะนับนับนับสามสอง
สามสองหนึ่ง
หนึ่ง โอ้โห
<laughs> ต้องยังไงอ่ะอีกคนทับแล้วก็อีกคนตามเหรอ โอเค
ได้อาเจเจนครับก่อน
<laughs> มันต้องเร็วใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้
มาพาดลองเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยอันนี้มันต้อง Easter egg ดิ มาสาม
ใช่มันเป็นเต้
สองหนึ่ง เฮ้ยเลยเลย โอเค หนูว่า
ไม่ถึง
จังหวะนี้เปล่าตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ว่าไง เอาละสามสองหนึ่ง
เออ หนูอย่างนี้ป่ะอีกคนทับบอก เคพาทับไหม <laughs> ไม่ยังไงอ่ะ เอาไม่เอาแล้วเออ
เสียไรไปไหนเลยอย่าเสียไรไปไหน โอ้
เออ
เออ เร็วไปเร็วไป
I feel sick.
โอเค
อ่ะโอเค
สาม
สองหนึ่งฮึบ
ขวาขวาเออ อ่ะ
เกาะได้ไหม <laughs>
เฮ้ย โอ้ยเกือบโดนทับตายเออ
ลองไหม <laughs> มา เออ
อย่าเพิ่งรีบ สุดวะเออ เออ
เออ
Oh, that vacuum's out of reach. We need to get it down. Ah, time to suck up some more rubbish then.
อื
เล็งอยู่เล็งอยู่
ม ขอละมั่งขอละมั่งแค่นี้พอ
เย้ย
Talk about dead weight!
เลยเจ
ไปโดนเลย
เอ้ยนี่ไง
บอสไฟเออร์ เฮ้ย
ใช่บอทไฟ